จะเจอแล้วลาวา เฮ้ย ในที่สุดก็เจอแล้วเฮ้ย นี่ก็จะเป็นไง สวัสดีกันด้วยนะผมพบกันอีกแล้วผมกับก้า KLA นะผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Lost Miner EP ที่8นะผม วันนี้ก็จะมาตามหา ลาวากันเหมือนเดิมนะผม ก็ นี่ผมได้เจอโล่ใหม่นะผมนี่เป็นไง โล่เฟี้ยวไหม แล้วก็ได้เจอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ หน้าไม้นะผมนี่ก็เป็นอะไรที่ดีมากครับผม จาก part ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ไปตามหา สิ่งเล็กๆน้อยๆผมที่เรียกว่า เขาเรียกว่าไงนะ ไปเปิดกล่องนะผม ซึ่งผมก็ได้โดรนมาแล้วผมเปิดเขาเรียกว่าไงนะ เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ละ ถ้าผมจำไม่ผิดมันผมเอาแก้วไว้ไหนวะ จนถึงปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำฟาร์มสัตว์เลยนะผม เพราะสัตว์อยู่ไกลมากนะผม โอเคไป ใน EP นี้เราขออนุญาตเตรียมตัวก่อนนะผม ขออนุญาตเตรียมตัวแป๊บหนึ่ง เอาสมุนไพรไปด้วย สมุนไพรเยียวยาทุกอย่างครับผม โอ้เรา มี skeleton อยู่ด้านล่าง ช่างแม่ง ช่างมันเถอะนะ พบ สองแก้วไป เอาสมุนไพรไปด้วย เผื่อมันมีนี่ ผมทิ้งได้เลยนะผม อ้อ อีกอย่างตอนนี้ผมได้พืชผักสวนครัวนะผมครบหมดแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่เดียวนะ ขออนุญาตเตรียมเข้าของแป๊บหนึ่ง จาก part ที่แล้วเนี่ยเรา มีนี่ใช่ไหม เอ๊ะ จะเป็นยังไง ถ้าผมใช้ แร่ผสมกัน นั่นสินะ น่าสนใจเนี่ย จะเป็นยังไงถ้าผมใช้แร่ผสมกัน ผมใช้ของแร่ๆไปเลยแล้วกันนะผมนี่ ก็ใช้ของแร่ไปเถอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ได้อีกนะผม เดี๋ยวก็ได้อีก แน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้น อ๋อ ผมจะคราฟมาทำไม ผมจะคราฟมาทำไมเนี่ย โอ้ ชุดเกราะ โอ้ เราก็มีอยู่ แต่ก็ช่างเถอะ เพราะว่าคราฟมางั้นแหละนะ ไว้บน ธนูผมไม่พอแฮะ ลูกธนูไม่พอนะผม โอเค เดี๋ยวเราจะ ขนไก่อยู่ไหน ขนไก่ โอเค อยู่นี่ เกรียนไหม ได้16ดอกแค่นั้นแหละ โอเค ก็ยินดีได้ ผมเอาไอ้นั่นออกมา ผมมาเยอะๆเลย 64 ดอกไปเลย นี่ โอเค เหลือไว้นิดหนึ่งนะ แล้วก็ torch นะผม เดี๋ยวเราไม่ต้องเอา torch ไปหรอกนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เจอนั่นอีกนะผม โอเค ไป ของเข้าพร้อมละ ไปกันเลย ลงสู่นรก ก็ยังไม่เจอนรกสักที ลงตั้งนานไม่เจอนรกสักที โอ้ย ยังกินอาหารไม่พร้อมเลย เจอเหล็ก เจอแร่สิ ไม่ใช่เหล็ก ไป ลงต่อ โอ้ต่อเรา โอเค เดี๋ยวอยู่ โอ้เจอแร่เยอะเหมือนกันนะนี่ อุ้ย เจอทองละ ผมเก็บอะไรไม่ได้เลย เอาอย่างนี้ ผมว่าของมันเยอะเกินไปครับผม ทิ้งโล่นี้ไปเลย ใช้โล่นี้เลยดีกว่า โอเค ส่วนไม้นี่ก็คราฟให้เป็นสติ๊กให้หมดเลย เพราะว่า เดี๋ยวเราก็เจออีกนะ โอเค เราจะเก็บทองพวกแร่หมดเลยนะผม ของอะไรที่เราไม่ต้องการเราก็ไม่ต้องการเถอะนะ โอเค ประมาณนี้ ส่วน ทอช เอามา ขุดลงไปเลย โชคดีแค่ไหนที่ไม่โดด ที่ไม่เจอไอ้นั่น โอเค ขึ้น ไปลงต่อผม ขุดยิงไปเลยดีกว่า ถ้าเจอแร่ผมถ้าเจอแร่ใกล้ๆผมก็จะขุดนะผม มันก็ใกล้อยู่นะแร่ โอเคขุดลง เรา เรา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  วัว วัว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 เรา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 ตาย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  หิวแป๊บหิวแป๊บหิวสิ หิวแป๊บหนึ่ง หิวต่อหิวต่อโอเคขออนุญาตหิวขออนุญาตพักฟื้นตัวแป๊บหนึ่งนะ เอ้ยโอเคในระหว่างพักฟื้นตัวก็เก็บแร่ไปด้วย ได้ชิ้นไปแล้ว อุเหล็ก แม่เจ้า โอ้ย เอาเวล ค่ายพวกนี้เอาเวลก็ได้นะไอสลามมันตัวใหญ่เนี่ยผมคิดว่าค่าเวลมันดีฝ่านะผม เท่าที่ผมรู้นะ มันได้ของเยอะฝ่านะ เอางี้ หน้าไม้มา โอเคได้ละแค่เนี้ย กระโปกจังเลย โอเคก็ประมาณนี้แหละ ผมขุดจนฝ่าจะเจอลาวานะผมถ้าผมไม่เจอลาวาก็ไม่เลิกอะนะ โอ้ของเยอะอยู่นี่ โอ้ my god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  god เอาแร่ปิดเอาแร่ปิด ต้องใช้แร่เลย ขออนุญาตขึ้นไปแป๊บหนึ่งนะ โอเคในระหว่างนี้ผมขออนุญาตตัดนะผมขออนุญาตขึ้นไปแป๊บหนึ่งและในระหว่างนี้ผมก็อาจจะหาแร่ไปด้วยขออนุญาตขึ้นแป๊บหนึ่งนะผม ง่ายจัง ง่ายจังเลย ทำไมมันง่ายอย่างนี้ เฮ้ยโอเคไปกูต่อ กูแหลกนิดนึง ทางนี้ทางนี้โอเคได้ละ มันง่ายจังเลย อุ้ยอุ้ย ไม่ง่ายแล้ว ไม่ง่ายแล้ว อุ้ยเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เก็บหัว โอเคส่วนที่เหลือ ลงไป ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เหล็ก <laughs> เหลือน้อยมาก ไอ้นั่นมันอยู่ไหนวะ โอเค มันต้องใช้สติ๊กด้วยซึ่ง เรา จะเอาเหล็กไปลงไปด้วย โอเคป่ะลงต่อ อุ้ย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 เกือบตาย เหล็กบวกนี่บวกนี่ได้ธนู โอเคมาต่อ เอาสลิงกับไอ้นี่ทิ้งไปเลย ไอ้นี่ใส่ที่หมวก ไม่สิ เอานี้ ออกมาทิ้ง แล้วก็ใส่หมวกซึ่งอันนี้ใส่นี่แทน โอเค ทุกท่านอาจจะงงนะผมว่าทำไมผมไม่ใช้โล่นะผม ก็ใช้แล้วนี่หว่า จบ สวยนี่ก็มา อุ้ย ให้ตายเถอะแม่งโหดเกิน แม่งบางทีก็โหดไปนะผม ปะลงต่อ ผมตายครั้งนี้คือผมตายเลยนะ โอเคช่างมัน ธนูมา เหลือ50ดอก นี่เนี่ยตายซะ กระปกจังเลยอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เนี่ยโอเคได้อยู่ ได้อยู่ โอเคตามหาลาวาต่อ เดี๋ยวพวกแร่นี่ผมค่อยขุดเบื้องหลังแล้วกันนะผมจะไปหาลาวา โอเค ขุดบ้านไหนว่าเอาโล่ขุด ไปขุดต่อ เอาบันไดมา จะเจอลาวาไหมนี่ โอ้ my god จุ๊บ ปั๊บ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 โอ้ โชคดีแค่ไหนที่มันไม่มา ปลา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 ไปขุดต่อผมจนฝ่าจะเจอลาวา ไม่เจอไม่เลิกอ่ะ ขุดต่อไปเดี๋ยวพวกแร่นี่ผมค่อยขุดเบื้องหลัง ลาวาจ๋า โดดขึ้นโอเค อ๋อธนูเว้ยตัวนี่หว่า ต่อโอเคง่าย ง่ายเนาะ ไปต่อ ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ที่น่ากลัวมากๆอยู่ใต้ผมเนี่ยแหละ ได้ยินเสียงอะไร มันเป็นเสียงอะไร ไม่ทราบนะผม ทุกท่านได้ยินเสียงไหมมันจะเป็นแบบ เสียงคล้ายๆแบบ ไอเหมือนคนเกลอ โอเค ขุดต่อ มันไม่มีลาวาแถวๆนี้เลยเหรอ ฮะ โอ้แทบไม่มีวี่แวว นี่ผมต้องขุดลึกไปไหนเนี่ย แล้วที่ผมรู้นะ มันต้องขุดลึกมากๆ ผมขุดลึกในระดับที่ว่า มันต้องขุดลึกมากๆจริงๆครับผมถึงจะเจอลาวานะ ส่วนนี้หินนี่ก็เก็บไปด้วย เผื่อแบบ ปึ๊บ โอ้ย โอเค แม่เจ้า ปึ๊บ โอเค โอ้ ได้อยู่ เสียเครื่องฟรีไหมเนี่ย มืดมาก มืดมาก โอเค เจอที่ฟาร์มของละ ปิ้ว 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 อุ้ย จะตาย จะตาย ปิ้ว ปิ้ว มาสิ ก็มาดิครับ ไม่ได้กลัว แค่สู้ไม่ได้ <laughs> แค่นั้นแหละ ไม่ได้กลัว แค่สู้ไม่ได้ monster ในถ้ำนี้แม่งโหด โหดกว่า monster บนดินอีกนะ monster บนดินก็มีแค่ไอตัวระเบิดแค่นั้นแหละ ที่น่ากลัว ส่วน monster ในถ้ำนี่ก็ น่ากลัวหมดเลยนะผม รวมถึงไอวากนี่แหละ ขุดต่อไป ขุดลงไป ซึ่งไอ้นี่จะหมดแล้ว ถ้าเจอไอ้พวก นั่นไง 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 ทุกท่านเห็นไหม เฮ้ย นั่นไง ลาวา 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 บันไดหมดแล้ว โอ้ my god บันไดหมดแล้ว เฮ้ย สุ่มดิ เฮ้ย สุ่มไม่ได้ ขอยัดขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะผม ขอยัดขึ้นไปแป๊บหนึ่งนะ บนไดผม <laughs> ชีพเพลงแล้ว ผมก็ต้องใช้วิธีนี้เลยสินะ ปึ๊บ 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 ปั๊บปั๊บปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ บันไดขาด ปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บ ปั๊บปั๊บปึ๊บ เฮ้ย ได้อยู่ นี่สติปเทพอยู่เนี่ย ปั๊บปั๊บปึ๊บ ปั๊บปั๊บ โอ้ my god เฮ้ย เจอลาวาแล้ว เจอลาวาแล้ว เดี๋ยวขอยัดขึ้นไปข้างบนแป๊บหนึ่งนะ ไม่ต้องตัดหรอก ไงก็ขึ้นมาแล้ว ตัดเลยดีกว่า เพราะว่ามันไกล โอเค ขออนุญาตตัดนะผม โอเค มาละ โอเค เดี๋ยวผมกำลังขุดลงไป ถ้าที่ผมรู้ ผมลืมไปว่า ผมไม่ได้เอาเหล็กมา แล้วผมจะ เดี๋ยวหาเหล็กก่อน สักครู่หนึ่งขออนุญาตหาเหล็กก่อนนะผม อ้ายแม่งเอ้ย เล่นตั้งนานลืมเหล็กนะ คือลาวาเนี่ยเราต้องใช้ เดี๋ยวขออนุญาตหาเหล็กก่อนแถวๆนี้มีเหล็กมั้งไหม ขุดไม่ ว้าว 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 ว้าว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  มีเหล็กมั้งไหมเอ่ย แถวๆนี้ ปึ๊บ โดดปึ๊บปึ๊บ โอเคขออนุญาตขึ้นอีกรอบนึง <laughs> โอ้ให้ตายเถอะ ทิ้งไม่ได้อีกเอาเข้าไป มีเหล็กไหมแถวๆเนี้ย มีเหล็กมั้งไหมโอเคนี่มีเหล็ก มีเหล็กอยู่ เราต้องใช้เหล็กทั้งหมด3อัน ผมไม่มีเขาเรียกว่าไง ทิ้งไปเลยเนี่ย ส่วนที่เหลือก็คราฟเป็นทอสไปหมด จบ โอเค ได้อยู่ หาเหล็กอีกสักก้อนหนึ่งขออีกสักก้อน เดี๋ยวเราจะคราฟไอ้ถังน้ำใช่ถังน้ำ โอเคเราจะคราฟถังน้ำ หิน ไป โอเคมา ปึ๊บปึ๊บ เผาซะ โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแม่งใช้ ให้แสงสว่างด้วยขออนุญาตเผาแป๊บหนึ่งนะผมขออนุญาตตัดนะผม หรือไม่ต้องตัด ตัดเลยขออนุญาตตัดนะผมตัดแป๊บโอเคครบละเหล็ก โอเคครบละเหล็ก โอเคครับถังน้ำ ในที่สุดก็ได้แล้วไอ้พวกนี้ทิ้ง ขุด แป๊บ โอเค ทิ้งให้หมด โอเคเราไปตักลาวากันดีกว่าครับผม ลาวาจ้าจำนานแล้ว เราเดี๋ยวนะเราต้องขุดไปถึงไหน ต้องขุดไปด้านล่างผมแล้วก็ขุดลงมา โอเคจัดให้ แต่บนไดจะพอไหม ลืมไปลืมครับบนไดคือลืมเอาไว้นั่นมา โอ้ให้ตายเถอะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะขุดอย่างนี้เราจะใช้บนไดให้คุ้มที่สุด ขุดลงไปเลยแหละ ขึ้นก่อน ขึ้นไม่ได้ โอเค รอด นึกว่าเจออะไรดีๆ นึกว่าจะเจอของดีซะหน่อยและ ส่วนอันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยปุ๊บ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  คิดหนักนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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  ขังแม่ง ส่วนนี้ก็ ขังแม่งเลยสองด้าน จบ เราจะไม่ปะทะนะผม ถึงแล้ว โอ้ ด้านล่างก็มี ทางนี้ก็มี เอาอันที่ใกล้ที่สุดก่อนแล้วกันนะ ลาวา ผมว่ามันต้องมีจู๊มึงแหละ ทีเนี้ย มันต้องมีจู๊มึงแหละ จะเจอแล้วลาวา เฮ้ย ในที่สุดก็เจอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ในที่สุดก็เจอแล้ว โอ้ ขออนุญาตทำปกคลิปแป๊บนึงนะ ขออนุญาตถ่ายรูป เฮ้ย ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงนะ ซูม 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 โอเค แคปรูปเลย แคปสิ นี่เนี่ย บันทึกเรียบร้อย ทำเสร็จเป็นพิธี เอาละ ตักเลย แค่นี้แหละ ในที่สุดก็เจอแล้วลาวา เฮ้ย ทีนี้เราก็ ขุดเหมืองแบบสบายใจได้แล้ว นะ หรือเปล่าวะ ปึ๊บ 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 นี่ต้องจูขึ้น ขึ้นทีนี้ต้องจูขึ้นนะเนี่ย โอเค ไปเราไปทำ cobblestone generator กันดีกว่าครับผม เฮ้ย ในที่สุดก็ได้เจอลาวา ตามหาลาวามา2 part นะครับผม โอเค ไป ขึ้นเลย ขึ้นเลย โอเค ดูเหมือนว่าถ้าขึ้นเนี่ย มันน่าจะใช้เวลานานนะผม ขออนุญาตตัดสักครู่หนึ่งนะผม โอเค ตัดแป๊บหนึ่งนะ ขึ้นไป part นี้ตัดรัวๆเลย โอเค ขึ้นละ ขึ้นหมดแล้ว โอเค ผมคิดว่าเราจะตั้ง cobblestone generator ไว้ตรงไหนดี อ๋อ คิดแป๊บหนึ่ง เย้ย คิดสิ กิน แป๊บหนึ่ง เราจะไม่ตายไอ้พวกกากนี่หรอก โอเค ขึ้นแป๊บ ไว้ เพิ่งเห็น เฮ้ย เดี๋ยวนะ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ ไอ้ไงมันแค่นี้แหละ โอเค เราจะมาทำ cobblestone generator กันก่อนนะผม ซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็ง่ายๆ ผมทำไม่คล้าย Minecraft เลย โอ้ล่ะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ Cobblestone Generator นะผมวิธีทำง่ายๆผมก็แค่วางลาวาแล้วก็วางน้ำ ใช่ผมแค่นั้นแหละ หมอกมันลงส่งซอมบี้ไม่หาย โอเคแล้วความรู้ใหม่เนี่ย คือให้เรานะผมขุดด้านล่างอย่างนี้ ทำให้เป็นรูปตัว T นะผมตัว T เล็กประมาณนี้นะ แล้วก็ใช้ลาวาผมวางไว้ตรงนี้ หรือเอาหินมา เอาอะไรก็ได้ มาวางไว้ แล้วก็เอาน้ำผม น้ำอะไรก็ได้ น้ำในสระนี่แหละ มาวางไว้ตรงนี้ แค่นี้แหละ เราก็จะได้ Cobblestone Generator แหละ นู่นแวะไว้ เห็นไหมเป็นไง ได้ Cobblestone Generator แล้วโอ้ อ้าว What นี่ผม ในที่สุดก็ได้ Cobblestone Generator นี่ยังโหด เฮ้ย จะตาย ก็วิธีการใช้ก็ง่ายๆผมแค่นี้แหละ เฮ้ย ผมอยากลองอะ ถ้าผมทำอย่างนี้ก็จะเป็นไง เชี่ย <laughs> ชี้เป่งละ โอเค แกก็ไม่เป็นไรผมก็ถือว่าได้ลาวานะ โอ้ยต้องไปขุดแล้วแป๊บนึง ชี้เป่งแล้วต้องไปขุดใหม่ ขออนุญาตตัดนะผม <laughs> เออ ชี้เป่งแล้ว โอเค มาละ ขออนุญาตนอนแป๊บนึงนะ โอ้ นอนก่อน เออ สักพักลาวา สักพักลาวาบนหัว โอเค ไปทำ Cobblestone Generator ต่อ อุ้ย นึกว่าลาวาล้นหัว ที่จริงมันก็มีวิธีหนึ่งนะผม วิธีหนึ่งที่สามารถทำได้ผม ก็คือว่าให้เราหา คือแบบเนี้ย คือแบบว่าให้เรา ซอมบี้ ซอมบี้เหรอ ซอมบี้เหรอฮะ อู้ ได้ชิมละ มันก็มีวิธีหนึ่งนะผมที่เราสามารถทำได้ผม ก็คือว่า ให้เราขุดหลุมนะผม ขุดหลุมยังไงก็ได้นะผม ให้มีระยะอย่างนี้นะ 2บล็อกอย่างนี้นะ แล้วก็เอาลาวานะผม เอาลาวาเนี่ย ไว้ ด้านบนตรงนี้ แล้วก็รอครับผม อุ้ย อุ้ย ผิด อุ้ย ระวัง ระวัง ระวังไฟ ระวังไฟ นี่ ไม่ มันต้องทำอย่างนี้ก่อน มันก็ คือว่าเราต้องลงไปข้างล่างไง ใช่ เราต้องลงไปข้างล่าง อย่างนี้ โอเค เตรียมตัวหนีได้เลย ให้เราวางนะผม ลาวาไว้ข้างบนอย่างนี้นะผม แล้วก็ให้ลาวาเนี่ยมันไหลมาครับผม ใช่ผม ให้มันไหล ลงมา เดี๋ยวสักครู่ ไหลลงมาแบบนี้ กบ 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 อ้าว ไม่ได้เหรอ เออช่างมาเถอะก็เอาเป็นว่าสรุปว่าเกมนี้ผมเราก็สามารถเจอลาวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเอาไว้เจอใหม่ part หน้าผมก็อย่างที่เห็นนะผม <laughs> ผมขึ้นไม่ได้ ชิบเป่งแล้วผมขึ้นไม่ได้ก็ไว้เจอใหม่ part หน้าผมก็สรุปว่าผมสามารถทำ cobblestone generator ได้แล้วนะผมแล้วก็ ต้อง ลงไปอีกแล้ว <laughs> ต้องลงไปอีกแล้วนะ ก็ถือว่าก็สามารถทำภารกิจได้สำเร็จนะผมเนี่ยก็แบบ เราก็ได้รู้แล้วนะผมว่าเกมนี้มันมีลาวานะผมก็เอาไว้เจอใหม่ part หน้าผมสรุปว่าภารกิจตามหาลาวาก็จบเรียบร้อยเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าผมบายโชคดีครับผมโชคดีมีชัยจบเดี๋ยวพื้นที่เต็มไปแล้ว